ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องคุณไทยยุ่นอกนะคะสำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะให้แนวทางหวยราพัฒนานะคะก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะและเพื่อไปกำลังใจแอดในการขโมยเลขขอทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่12นะคะเดือนเมษายนส5 6 6นา้ยหหนะคะหวยราพัฒนาวันนี้แอดให้ลูกหนึ่งนะคะเจาะให้เม็ดเดียวหนึ่งสองนะคะหวยเลาพัฒนารู่ 1. หนึ่งเจาะหนึ่งสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดปฏิ้องขอขอบคุณทุกทกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยเลาพัฒนาของแอดนะคะแอดปฏิขอให้ยทุกคน เฮงเฮงยลปังๆไงมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ